สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมที่รับชมนะครับผมช่อง YouTube บ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเบียร์ก็จะกำลังจะไปงานบวชเพื่อนนะครับผมนะฮะแต่ได้ข่าวว่าโควิดนะครับผม มันเดินทางนะครับผมมาฮอดธาตุพนมแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับอยู่โรงพยาบาลนะครับ มันกระจายทั่ว เบียร์ก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะมันก็กลายเป็นโรคที่แบบว่า <laughs> มาทุกมาทุกๆเทศกาลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์มาเบิดนะครับผม เฮ้ยท้อใจพี่น้องท้อใจอีหลีเพราะว่าเบียร์ก็ตั้งใจว่าจะไปทำโรงทานอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผมแต่ว่าโควิดก็มา ถึงโรงพยาบาลเลยนะครับผมเบียร์ก็เลยอ่ะเราก็ต้องดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับช่วงนี้นะครับผมนะฮะแต่ว่าวันนี้เบียร์กำลังจะไปงานบวชเพื่อนนะครับก็ใส่ชุดสีขาว ตอนนี้กำลังรอคุณครูติ๋วอยู่นะครับครูติ๋วก็กำลังแต่งหน้าทาปากอยู่นะครับก็จะไปงานบวชด้วยนะครับผมไปเอาบุญพี่น้องครับ ไปเอาบุญเผื่อเราจะได้บุญเยอะๆนะครับผมนะฮะเพราะว่าเบียร์ก็ผ่านการบวชมาแล้วนะครับผมเมื่อคืนนี่ก็มักไก่ตีหนึ่งมาได้แล้วนะครับตีหนึ่งนะเราจะเข้าไปหาครูติ๋วก่อนว่าครูติ๋วกำลังแต่งตัวเสร็จหรือยังเนี่ยเสร็จหรือยังจ๊ะ
เป็นคนสวย
ติ๋วกำลังแต่งหน้าอยู่
กำลังแต่งงาน
จะแต่งงามหลาย
สภาพ ดูสภาพเขานะ
นอนดึกแล้ว
ยิงผมก่อนแป๊บนึงค่ะ
ได้ทิปทิปเมื่อคืนนี่
อืม
ได้ทิปหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ จุดจุดจุดน่ารักที่สุดเลย
ได้ทิปก็ให้เมียให้เมียเก็บเก็บบ่ให้ใช้เด้ให้เก็บซื่อๆเด้
อืมให้ถือซื่อๆ
อืมบ่ให้ใช้อยากจะไปซื้ออะไรหึ
ซื้อซื้ออะไรไม่ได้ซื้ออะไร
อืม
เติมแต่น้ำมันรถนั่นแหละ
<laughs> กูจิ๋วใส่ชุดขาวเลยพี่น้องอืมคนขี้แห่
คนที่แห่ผูบอกว่าที่ได้เปลี่ยนเสื้อเลย
มันก็มีแหละเนาะ
เป็นมนุษย์เนาะมันก็ต้องมีคนที่แห่เนาะ
มา ตอนเช้าๆครับบรรยากาศแล้วก็ จะไปทำบุญไปร่วมงานบวชเพื่อนนะครับ แต่ชาบุญมาฝากพี่น้องเด้อนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายคลิป ถ่ายบรรยากาศนะครับผมมาฝากกับทุกๆคนเลยนะครับผมนะฮะ ว่าบ่อยากท่องอะไรได้สมองมีทำงานหลายอย่างไหม
ซื้อแบรนด์มากิน
สมองช็อตนะฮะไม่ต้องซื้อแบบแนวมาบำรุงนั่นแหละ สมองช็อต ไก่ยังนี่อ่ะ
เดี๋ยวขอหนีบผมก่อนมันเบิร์น ผมบ่แห้งนอนได้เมื่อคืน ง่วงอะมันบ่ไหวละ
อืมมารับ มา
รับปุ๋ย
โอเคครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเบียร์ก็จะเดินทางไปงานบวชก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปนะครับผมมาฝากกับทุกคนนะครับผมเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากเด้อนะครับผมขอให้ ทุกคนวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อทุกคนเด้อทำงานก็ราบรื่นนะครับผมนะฮะบ่มีบ่ให้มีหยังมาขัดนะครับ ขอให้รวยๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเบียร์ออกไปพุ่นจะถ่ายคลิปมาฝากทุกคนนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ